วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการ ทำเกียรติบัตร โดย อาศัยวิธีการเทคนิคของการสร้าง จดหมายผนวก นะครับ หรือการผนวกเอกสาร ใน Word นะครับ ซึ่ง ได้โจทย์มานะครับ จาก ว่าให้ผมเนี่ย ทำเกียรติบัตร ขนาดกระดาษ A4 นะครับ แบ่งเป็น2คน ก็คือ2คนต่อ1แผ่น แล้วพื้นที่ที่จะต้อง เหมือนกันเลยก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งมีฐานข้อมูลอยู่ทั้งหมด เกือบ200กว่าคนนะครับ มาเป็นไฟล์นี่นะครับไฟล์ Excel ครับ มีม.2 ม.3 ม.4 รวมทั้ง6ระดับเนี่ย ชื่อผู้ที่จะต้องรับเกียรติบัตร ในภาคเรียนที่1ปีการศึกษา61นะครับ และเกรดเฉลี่ยเท่านี้ ครับไล่มา คนที่เขาทำให้ข้อมูลมาเนี่ยเขาก็ นะ แยกให้อย่างดีเลย แยกคอลัมน์ลำดับที่คำนำหน้าชื่อชื่อนามสกุล ระดับชั้นผลการเรียนนะครับ จริงๆก็จะใช้ แต่ว่า เวลาไป อ้างอิงนะครับ จริงๆจะต้องบรรทัดบนเนี่ยจะต้องไม่มี ลบ เวลาผนวกนะครับ มันจะมองมาที่บรรทัดที่1เนี่ยเป็นตัวอ้างอิงชื่อฐานข้อมูล สมมติว่า มามองหาชื่อก็จะ ชื่ออะไรก็จะอยู่ในนี้ นามสกุลอะไรก็จะอยู่ในคอลัมน์นามสกุล เซลล์ใครเซลล์มัน แต่ของผม เห็นว่า มัน3ขั้นตอนกว่าจะได้ชื่อนามสกุลทีเดียว ฉะนั้นผมก็เลยใช้สูตรรวม ด้วยการ รวม3คอลัมน์นี้ให้เป็น เขตข้อมูลเดียวกัน นะครับ ทำยังไงนั้นก็ สูตรใน Excel ก็มีเนาะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตามด้วยคำนำหน้าชื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วย เนี่ยนะวราพร ชื่อใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้า ก็ใส่เครื่องหมาย นะใส่เครื่องหมายแอด แล้วก็ตามคลิกเมาส์ ทีนี้ระหว่างชื่อกับนามสกุล ต้องมีพื้นที่ว่าง ตรงนี้ก็เขาให้ใส่ and ก่อนนะครับ and แล้วก็เครื่องหมายอัญประกาศ แล้วก็เคาะเว้นวรรค2ทีใช่ไหมครับ แล้วก็เคาะแล้วก็เครื่องหมาย and นะ แล้วก็คลิกช่องนามสกุล นะครับ สูตรก็จะตามนี้ครับ กด enter นะ ก็จะได้ข้อมูลเป็นมองในนี้เราจะไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่ถ้ากดตรงนี้เราจะรู้ว่าแต่ละเซลล์แต่พอกดตรงนี้ในช่องสูตรมันจะรู้ว่าอ๋อตัวนี้เกิดจากการทำสูตรขึ้นมานะครับ วิธีการ copy สูตรก็ง่ายๆ นะครับเมาส์มาชี้ตรงจุดนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวก double click ซึ่งจริงๆผมทำไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือใช้ของม.1 ม.1 มาทำไว้นะครับ แล้วก็ผมก็เปลี่ยนฐานข้อมูลที่ให้ผมแบบว่าเข้าใจอ่ะนะ นี่คือ แผ่นที่1นะครับ จริงๆแล้ว ตัวนี้คือผมเปิดเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวที่ผมไม่ใช้ผมก็ซ่อนไว้แค่นี้ครับแต่แสดงว่าคอลัมน์ B B นะ B C D หายไปนะครับจริงๆไม่ได้หายคือซ่อนไว้นะครับ เพราะว่าจะเวลาจะใช้จะอ้างอิงจริงๆจะใช้แค่คอลัมน์ class คอลัมน์ grade ของตัวนี้ ก็จริงๆมันไม่ได้เรียงลำดับกัน แล้วก็มาพอมา ส่วนที่2ของหน้าก็จะตัวนี้นะครับเป็นคลาส2เกรด2 merge 2อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ก๊อปทั้ง6ระดับนี้มาให้มาอยู่เรียงกัน นะครับเรียงกันจนกระทั่งถึงลำดับสุดท้ายเลยก็คือม คนสุดท้ายชื่อณัฐธิดาดวงวิเศษเนี่ยนะครับ 6/10 ได้เกรดเฉลี่ย 3.5 นะ หลักการของการเมิดข้อมูลนะครับเวลาเขาลิงก์มาเนี่ยเขาจะมองจากซ้ายไปขวา คือมองทั้งบรรทัดไปก่อน แล้วก็อยู่ที่ตัวเนี้ย ชื่อเศษเขตข้อมูลเนี่ยเป็นตัวจำแนก ครับ เดี๋ยวทำยังไง ตัวนี้เรา สมมติว่าแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ แก้ไขเสร็จแล้ว เราก็ไม่ต้องทำก็เซฟแล้วก็ปิดไป นะครับ ทีนี้ก็มาที่ไฟล์ที่ผมเปิดไว้แล้วเนาะ ก็คือตัวนี้ครับ ตอนนี้ ไฟล์นี้ยังเป็นไฟล์เปิดธรรมดายังไม่ได้เชื่อมต่อกับจดหมายผนวกมาคลิกที่การส่งจดหมายหรือจดหมายเวียนนะครับจะสังเกตว่าแถบคำสั่งยังไม่ปรากฏให้ใช้งานนะครับสถานะยังใช้งานไม่ได้ ก็ต้องมา เริ่มจดหมายเวียน ขออภัยเลือกผู้รับนะครับ ก็คือไปยังไฟล์เมื่อกี้ไฟล์ Excel ที่เราใช้อยู่ก็คือใช้รายชื่อที่มีอยู่ คลิกตรงนี้ เมื่อกี้เก็บไว้ใน เดสก์ท็อปสร้างไว้โฟลเดอร์หนึ่งนะครับพิเศษ เนี่ยเราเก็บไว้ตรงไหนแล้วก็ไปตรงนั้นนะครับไปหา คลิกเปิด ก็จะมีอยู่6แผนงานแต่เรารู้อยู่แผนงานแรกเนี่ยคือแผนงานที่เราจะเอาข้อมูลมาใช้นะครับที่เราจัดการข้อมูลเรียบร้อยแล้วเรียงซ้ายเรียงขวาเรียบร้อยแล้ว กดตกลง มาดูตรงนี้ก็ได้ครับว่าข้อมูลมาอย่าง มาแล้วนะครับ แล้วก็ บางตัวก็มีจุดทศนิยม2ตำแหน่งบางตัวก็ มีเป็น10เลย ตัวนี้คือปัญหาแรกๆผมก็งงนะครับตรงนี้ก็ไปได้เทคนิคจาก เพื่อนผู้ใช้ YouTube เขาแชร์มากันว่าให้ใส่สูตรครับเดี๋ยวเราแก้ นี่ก็คือปัญหาหนึ่งเกิดจากการผนวก ข้ามแผนงานนะครับ ตัวนี้ตกลงไปนะครับ ชื่อ ทีนี้เราก็ต้องมาแทรกเขตฐานข้อมูลลงในตำแหน่งที่เราต้องการจะผนวกนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีคลาสเกรดแล้วก็เมิร์ที่เราต้องใช้คลาส2เกรด2และเมิร์2ตัวอื่นก็ มามันก็คืออ้างอิงตามไฟล์ที่เราทำไว้เพราะว่าเราซ่อนไว้นะครับแต่จริงเรารู้อยู่ว่าเราจะใช้แค่นี้ครับ ก็มา คนที่1นะครับ ตัวนี้ก็มาแทรก ใส่ มือ นะครับ คลาสอยู่ชั้นอะไร ครับก็มาคลาส แทรกเกรดฐานเกรดเฉลี่ย เกรดเฉลี่ยนะครับ เจ้าของฟอร์มเกียรติบัตรเขาขอตรงชื่อคนรับเกียรติบัตรเป็นสีแดงครับตัวนั้นเราตรงก็ต้องไม่เปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็เป็นสีดำ เหมือนกันก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะ พอ preview ปุ๊บ จะสังเกตว่ามีจุดที่ต้องแก้ไขคือหนึ่งมาแก้ไขเรื่องปัญหาจุดทศนิยมเกินแล้วก็ตัวเลข อาราบิกบ้างไทยบ้างเดี๋ยวเรามาแก้ แต่ตอนนี้มาแทรกเขตที่2ก่อนครับ เขตที่2ตัวนี้เป็นคนที่2นะครับ ก็คลิกแล้วก็มาแทรก12,000นะแล้วก็ใส่ ระดับชั้น คลาส2นะ เสร็จแล้วก็เกรดเฉลี่ย เกรด2นะครับ โอเค รีวิว มาแล้ว กุลธิดาชื่อก็มาตามนี้ครับผิดถูกไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวน่าจะเป็นสระอุแต่ว่า เรามีหน้าที่จัดการเกียรติบัตรให้เขาก่อนนะฮะ สำหรับตัวนี้ ฟอนต์นะครับ มีฟอนต์ที่มันจะแบบปรับเป็นฟอนต์ภาษาไทยก็ในนี้ก็คือไทยสารบัญ09ครับ ปรับปุ๊บเรียบร้อยแล้ว ลองคลิก นะมาที่จดหมายแล้วคลิกไล่ไปก็จะม.1 ก็จะเลื่อยไปนะครับ มาถึงโจทย์สำคัญ ครับ ตัวนี้ก็ นานๆทำทีก็แทบจะจำไม่ได้นะครับ นะ จะ อยู่ในสถานะนี้หรือกลับไปนี่ก่อนก็ได้ มาแบบนี้ง่ายกว่านะครับ วิธีการก็คือเลือกแล้วนะครับเลือกเซลล์ตรงที่มันมีปัญหาที่เราจะแก้ไขเนี่ย แล้วก็กดชิปที่คีย์บอร์ด ตามด้วย F9 ครับ ก็จะ เกิดสถานะเป็น merge field grade นะ grade นี่คือชื่อ ฉะนั้นวิธีการทำตามผมนะครับก็คือใส่เครื่องหมายอัญประกาศคั่น ระหว่างคำชื่อเขตข้อมูลเกรด แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย backslash แล้วก็ใส่เครื่องหมาย sharp comma sharp แล้วก็ หน่วย หลักหน่วย0ใส่จุดทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่ง เสร็จแล้วไม่ใช่กด enter นะครับกด shift แล้วก็ F9 อีกที มาตัวที่2ครับมีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับก็มา shift F9 ใส่เครื่องหมายอัญประกาศคั่น แล้วก็ backslash sharp comma sharp 0.00 shift F9 preview ครับ จะสังเกตว่าจุดทศนิยมหายไปแล้ว ไม่ยาวแล้วครับ ได้2ตำแหน่งและชื่อก็ไล่เรื่อยไป แล้วนะโม นะโมไอ้นี่ยานิสานี่นักนิชาเห็นไหมครับ มันก็จะไล่ไป แล้วเราดูนี่คือจำนวนฐานข้อมูลที่ตอนนี้ที่ผนวกมา ทั้งหมด240นี่คือคนสุดท้ายครับ ส่วนคนนี้ไม่มีเขตข้อมูลก็ไม่เป็นไร นะครับนี่เสร็จแล้วครับการผนวก ถ้าจะพิมพ์ ก็ออกไปได้เลย ก็คือ รู้สึกคนนี้ จะ200นะ239 40 41 จริงๆคนณัฐธิดาเนี่ยน่าจะอยู่ ที่239นะ ทำไม ไม่เป็นไร ก็คือเป็นอันรู้กันว่า หน้าสุดท้ายเนี่ยถึง เหลือครึ่งเดียว นะครับก็จะเวลาจะพิมพ์ ก็สั่งตัวนี้ไปได้เลยครับผนวกออกไปที่เอกสาร แล้วก็ระเบียนที่เท่าไหร่ จะพิมพ์เฉพาะระเบียนปัจจุบันหรือจะตั้งแต่1ถึง240ออกเครื่องพิมพ์ก็พร้อมกระดาษพร้อมใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ ทางสำนักงานต้องการแบบนี้ครับต้องการเอาเป็นไฟล์ PDF เพื่อไปเข้าเครื่องพิมพ์ ดิจิตอลอีกซึ่งเครื่องพิมพ์นี้รองรับไฟล์ PDF ก็ ผนวกไปที่แก้ไขในเอกสารครับ ทั้งหมดนะครับ จะสังเกตว่ามีหน้าข้อมูลขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่ว่าจดหมายหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ ยาวเลยครับเนี่ยตั้งแต่1จากหน้า1ถึงหน้า240ตามจำนวนที่เราผนวกไว้เมื่อกี้นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วงานผมครับ ก็เซฟเป็นไฟล์ PDF ส่งให้เจ้าของเรื่อง บันทึกเป็น เลือก PDF เกียรติบัตร นะครับ เกียรติบัตร เรียนดี ผนวกเรียบร้อยแล้ว ผนวกแล้ว นะครับ เซฟไปแล้วก็ค่อยส่งเมลส่งอะไรต่อไป บันทึก เป็นไฟล์ PDF เรียบร้อย มี error นิดหน่อย นะ เสร็จแล้วไฟล์นี้ จะเซฟไหมไม่ต้องเพราะเป็น PDF แล้วนะครับไม่บันทึก ตัวนี้ก็บันทึกไว้หน่อยเผื่อมีการแก้ไขคราวหน้า นะครับเสร็จแล้วสำหรับการผนวกเอกสารง่ายไหมครับ